สวัสดีครับผมคลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับผมร้านสบายโฟนอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับผมวันนี้เปลี่ยนจอ iPhone สิบเอ็ด นะครับผมหน้าจอเสียหน้าจอแตกเป็นเส้นนะครับตัวนี้รอรับได้เลยนะครับไม่นานนะฮะนี่เลยฮะเราจะมาขั้นตอนเยอะนิดนึงนะครับวันอยากวันนี้อยากบอกรายละเอียดนะครับร้านเราก็ค่อยแกะนะครับนี่เลยค่อยๆแกะจอเดิมออกนะครับผมสำคัญที่สุดร้านเราสะอาดครับต้องทำความสะอาดให้ลูกค้าทุกครั้งไม่คิดค่าบริการเพิ่มเติมฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องลำโพงต่างๆแพชาร์จต่างๆเราทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการย้ายค่า True Tone นะครับผมนะย้ายค่าจอเดิมไปสู่จอใหม่ก่อนนะครับก่อนที่จะย้ายจอนะครับเราทำอย่างนี้ทุกจอนะครับเรามีเครื่องมือพร้อมบริการลูกค้านะครับด้วยมาตรฐานแล้วก็เอาสติกเกอร์ออกนะครับจอเดิมลูกค้าสติกเกอร์ไม่ได้เอาออกด้วยนะครับตัวนี้ก็นะเผื่อเครื่องร้อนมาแล้วเดี๋ยวมีปัญหานะฮะแล้วก็แนะนำให้เอาออกดีกว่านะครับนี่ก็ลำโพงนะครับผมแพลำโพงก่อนใส่จอใหม่ทำความสะอาดเหมือนเดิมครับร้านเราเน้นสะอาดครับลูกค้าครับไม่ต้องห่วงครับผมนี่เลยฮะก็ติดแพลำโพงกับจอใหม่ให้เรียบร้อยนะครับผมนะดูมันง่ายนะครับแต่ถ้าไม่ชำนาญก็ทำยากนะครับถ้าลูกค้าทำเองพลาดมาก็อาจจะเสียหายตัวอื่นได้แนะนำให้เข้าร้านดีกว่านะครับผมขอบคุณลูกค้านะที่แวะเข้ามาเชื่อใจนะครับผมร้านสบายโฟนอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับเปิดทุกวันนี่เลยฮะเสร็จปุ๊บก็ประกบจอเดิม test ก่อนนะครับ test เรียบร้อยว่าเออใช้งานได้โอเคใส่ sync กลับไปนะครับผมขันน็อตให้ครบนะครับผมและสำคัญที่สุดนะครับต้องทำความสะอาดก่อนประกอบนะครับผมก่อนกดจอลงไปนะครับแล้วก็ใส่ตู้ชาร์จให้เรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณลูกค้ามากๆครับสวยงามเหมือนใหม่เลยแถมฟิล์มด้วยขอบคุณครับราคากันเอง